ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับรายการ รีวิวหนังจากทางหมาเกะหนังไลฟ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวสดๆที่ผมก็ยังทำ ลงเพจมาเริ่มนะ อืม อันนี้จะเป็นเรื่อง The Adventures ผจญภัยล่าขุมทรัพย์หมื่นลี้นะครับ อันนี้เป็นหนัง จะเรียกว่าอะไรอะฟอร์มยักษ์จากทาง Prime Video ก็ไม่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไปถ่ายทำถึงที่เมืองจีนเลยครับ แล้วก็เป็นหนังผจญภัย comedy จะเรียกประมาณนี้ได้ไหม จาก ผู้กำกับ มิสเตอร์เฮิร์ต ที่รู้สึกจะเป็นปี สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยแหละ อืม แล้วหลังดู ต้องบอกไอ้ก่อนดูต้องบอกก่อนว่า นี่เป็นหนังเรื่องนึงที่ผมเห็นตัวอย่างแล้วแบบเฮ้ย น่าสนใจนะ น่าสนใจดีด้วย แต่ว่าผมไม่ได้ไปดูรอบสื่อนะ อันนี้ดูปกตินะครับ แล้วก็ สิ่งที่ทึ่งก่อนดูเลยคือความยาวของหนังครับ สองชั่วโมงยี่สิบสามนาที อันนี้ผมงงว่าว่างงมากว่าทำไมมันยาวขนาดนี้ คือมันงงๆเหมือนกันนะว่าแบบเพราะปกติ หนังผจญภัยมันมันก็ไม่ต้องไม่ต้องเกินสองชั่วโมงอะนะ อืม คือ เรื่องนี้เป็นของค่าย Transformation Film แล้วก็ Black Dragon Entertainment ด้วย แล้วก็เลยสงสัยว่าแบบ เอ้ย ทำไมจู่ๆเขาแบบตัดสินใจมาร่วมงานกัน หลังดูจบ อ่ะ หลังดูจบนะ สำหรับผม จะบอกว่าชอบก็ไม่เชิง จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่เชิง แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เหมือนเราดู Director Cut อะ ที่มัน มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้กำกับต้องการอะ มันก็เลยยาวเกินไปแล้วเหมือนกับขาดความกระชับ เอ่อ ความกระชับในที่นี้คือแบบตัดฉากที่ไม่จำเป็นออกอะ ถ้าให้พูดง่ายๆ ผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้ตัดฉากแบบมุกตลกที่ไม่จำเป็นออกก็จะเหลือประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบ หรือหนึ่งร้อยนาทีอ่ะ เออ ถ้าสมมุติพูดกันตรงๆนะ อันนี้ก็ขออภัยด้วยที่อาจจะพูดแรงไปหน่อยนะครับ คือ ถ้าโดยรวมอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเล่าไปเรื่อยๆ แล้วมันยาวเกินไปอะ มันยาวเกินไปสำหรับหนัง สองชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที ที่อันนี้ขีดเส้นใต้นะ เป็นหนังผจญภัยนะครับ เป็นหนังผจญภัย ปกติหนังผจญภัยมันควรยาวไม่เกิน สองชั่วโมง เออ แล้วนี่มัน สองชั่วโมง ยี่สิบสาม ผมเลยแบบ ก่อนดูคืออย่างที่บอกครับ แล้วพอหลังดูจบมันยาวเกินไปจริงๆ อืม อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าแบบ งงอยู่ว่าแบบทำไมเขาถึงยาวขนาดนี้ แต่ผมรู้สึกว่า เหมือนเขามองว่ามันแบบ เฮ้ย นี่เป็น director cut อะ แล้วจำเป็นต้องแบบ เอ่อ ใส่สุดอะ เออ แล้วประเด็นคือมันใส่สุด ในผิดที่ผิดทางครับ มันไม่ได้ใส่สุดในเรื่องผจญภัย มันใส่สุดในเรื่องมุกตลกที่แปลกบ้าง ส่วนใหญ่จะแปลกอะนะ เอ่อ มาที่ข้อเสียของหนังกันก่อนแล้วกันครับ ข้อเสียของหนังคือ ผมรู้สึกว่าตัวหนังอะมันน่าผิดหวังในเรื่องการใช้การผจญภัยในเรื่องนะ มันเหมือนกับใช้ไม่คุ้มอะ คือไปล่าสมบัติแล้วเหมือนกับบางช่วงมันก็ผ่านไปง่ายๆ ผ่านไปแบบจืดๆ คือผ่านไปแบบทื่อๆ แล้วก็ล่ากัน แล้วก็ไล่ล่ากันแบบ ถ้าให้พูดตรงๆอ่ะ คือนี่คือ Uncharted แบบ เอ่อ cheap อ่ะ เออ มันดู cheap มากอ่ะ ผมไม่รู้ทำไมนะ แต่ผมรู้สึกว่านี่คือหนังโปรโมทการท่องเที่ยวนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันงบมันไปหมดกับการท่องเที่ยวหรือเปล่าอ่ะ เออ บางช่วงมันก็รู้สึกแบบ เอ้า คือมันงบมึงไปไหนอ่ะ งบมึงไปไหนในฉากแอคชั่น ฉากไล่ล่า คือเข้าใจว่าแบบการใช้ location มันแพงครับ แต่ เอ่อ คุณก็ต้องทำให้แบบบางฉากที่จะเรียกว่าไงอะ เอ่อ ผจญภัยมันทำถึงด้วยอ่ะ เออ แล้วบทในเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันก็สเปซสปะไปเรื่อย มันก็เรื่อยๆไปเรื่อย อย่างที่ผมบอกนี่คือเหมือนเราดู Director Cut อ่ะ เออ ถ้าให้พูดแบบตรงๆก็ประมาณนี้เลย อ่ะ ต่อไปที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีสำหรับผม อ่า คงหนีไม่พ้นนักแสดง เอ่อ ทั้ง ทั้งคุณซันนี่ คุณ รู้สึกจะเป็นคุณมัจฉา เอ่อ ก็ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่แบกหนังเลย สองตัวละครรองอ่ะ ของคุณสมชายแล้วก็ของคุณเผือก ผมรู้สึกว่าตัวละครของพวกเขามันไม่ได้น่าติดตาม แอบจะรำคา รำคาญไปด้วยอ่ะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าสองคนหลักอ่ะ คนที่ทำให้หนังดูได้และไหลลื่นไปตั้งแต่ต้นยันจบ แม้จะแบบไหลลื่นแบบกระท่อนกระแท่นอะนะ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนี่เป็นหนังที่โปรโมทการท่องเที่ยวได้ดีครับ เราได้เห็นการโปรโมทไปถ่ายที่ที่น้ำตก ที่ถ้ำ ที่เมืองโบราณเฟิ่งหวง ที่ผมแกะตัวอย่างไปไว้แล้ว แล้วก็เมืองเซี่ยงไฮ้ แล้วก็ แล้วก็เมืองไทยมั้ง เออ ก็ประมาณนี้ ถ้า เอ่อ ถ้าให้นึกได้ก็ประมาณนี้ สำหรับ location ที่ไปถ่ายทำผมรู้สึกว่าถ่ายออกมาได้สวยงามนะ แล้วแบบบางฉากก็ เฮ้ย เราทำให้เรารู้สึกอยากไปเที่ยวจริงๆอ่ะ อืม แต่ถือว่าผมรู้สึกแบบผิดหวังนะ อาจจะคาดหวังมากเกินไปหน่อยด้วยมั้ง เพราะว่าผมดูแค่ตัวอย่างแรก แล้วพอมาดูตัวอย่างที่สองอ่ะ มันเหมือนกับกำหนดทิศทางเลยว่าแบบ อ้าว เฮ้ย หนังจะมาในโทนแบบมุกตลกโปกฮา แล้วก็เน้น comedy ที่แบบมุกแป๊กเยอะมาก แล้วว่าผมก็รู้สึกแบบเสียดายกับการผจญภัยที่มันไปไม่สุดอ่ะ จะผ่านก็ผ่านง่ายๆแบบ Uncharted ฉบับหนัง ของทอมฮอลแลนด์อะนะ เออ ที่แบบมันผ่านไปแบบ ไม่ง่าย แล้วแบบบาง location มันก็ไม่ควรจะเป็น เอ่อ อยู่ในการผจญภัยอ่ะ เออ ถ้าให้พูดตรงๆอ่ะ ก็ ถ้าให้สรุปโดยรวมนี่คือหนังไทยที่ผมรู้สึกว่ามันก็ดูเพลินๆด้วยนะ ด้วยแต่ว่าด้วยเสน่ห์ของ ดาราสองคนหลักทั้งคุณซันนี่ คุณมัจฉา ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่ทำให้ตัวหนังดูไปได้ตั้งแต่ต้นยันจบครับ คือพวกเขาแบกหนังแบบแบกจนแทบจะแบกไม่ไหวอ่ะ เออ แล้วก็ location ก็ทำให้เรื่องนี้เหมือนเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศจีน ไปในตัวด้วยครับ แต่ว่า ด้วยตัวการผจญภัยที่ผมรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อย แล้วก็ความยาวที่รู้สึกว่ายาวเกินไปจนเหมือนกับเป็น Director Cut ก็ทำให้หนังเรื่องนี้ มันขาดขาดเกินเกินแล้วก็ ยาวเกินไปด้วย แล้วมันก็รู้สึกแบบเกินไปด้วยในบางจุด ก็ The Adventures ผจญภัยล่าขุมทรัพย์หมื่นลี้ ฉายแล้ววันนี้ทาง Prime Video ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเเกะหนังด้วยครับ